มาครับ ตอนนี้เราอยู่กับนี่ Innova Zenix ต้นรุ่นนี้นะครับในเป็นในรุ่นของรุ่นพรีเมียม ต้องบอกก่อนว่าในตัว Innova ที่มาขายในประเทศไทยเนี่ย มี สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น Smart และก็รุ่นพรีเมียม รุ่น Entry ไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความของเจ้า Innova รุ่นนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ แพลตฟอร์มใหม่หมดเลยนะครับ จาก จากเป็น chassis on body นะครับ ก็เป็น monocoque ก็คือเป็นรถนั่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็เรื่องของ แพลตฟอร์มเสร็จปุ๊บมันเป็นเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนจากระบบขับเคลื่อนล้อหลังในเวอร์ชันที่ผ่านมาเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตรนะครับ บ้านเราก็มี สอง เกรดอย่างที่บอกก็คือมีแค่เวอร์ชันของเป็น เอช อี วี หรือ Hybrid เท่านั้น รุ่นที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ รุ่นที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยก็เป็นรุ่น Hybrid ตัวท็อปเลยนะครับ ก็คือ เอช อี วี Premium อ่ะ มาดูในเรื่องของไฟหน้ากันครับ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี เรียนไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว Sequential Light ไฟตัดหมอก กระจังหน้าลายดุดัน คิดว่าตัวนี้รถเนี่ยค่อนข้างที่จะดู ภูมิฐานแล้วก็เรื่องของเอ่อ ในตัว เนี่ยการวางการวางดีไซน์ layout ต่างๆของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำได้ match กับตัวรถมากเลยนะครับ ตัวรถต้องบอกว่า ทำได้ลงตัวเราดูภายในกัน เข้ามาภายในอันดับแรกเลยนะครับ ต้องบอกว่าประทับใจในเรื่องของการดีไซน์เบาะมาก เบาะหนังเป็นหนังรูฮะ แล้วก็เรื่องของ ภายในก็ เรียกว่าเป็น ใหม่หมดเรื่องของมาตรวัดเป็นจอขนาด เจ็ด นิ้วจอตรงนี้ก็จะเป็นจอขนาด สิบ นิ้ว นี่ panoramic sunroof รุ่นแรกนะ รุ่นแรกเลยที่ในใน segment ของในในของ Toyota น่าจะเป็น รุ่นแรกๆเลย ในระดับราคาต้นล้านต้นๆนะ คิดว่าราคาต้นๆเพราะว่า วันที่มาถ่ายทำกันเนี่ย ราคายังไม่ออกมานะครับ แต่วันที่ on คลิป on แล้วเนี่ยหลายๆคงเห็นราคากันแล้วนะ เป็น panoramic sunroof สองสองผืน แต่สิ่งที่หายไปจากเวอร์ชันอินโดนีเซียก็คือจอนะครับ จอของบ้านเรามีเฉพาะด้านหน้า ด้านหน้าเท่านั้น แต่ว่าด้านหลังด้านหลังเบาะคนขับคนนั่งด้านหน้าเนี่ยไม่มี แถวที่สองเป็นที่นั่งแบบ captain seat เป็น captain seat นะ ทั้งในรุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ แล้วก็มีโต๊ะวางของด้วย โต๊ะวางของตรงกลาง แอร์แถวหลังแยกส่วน ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เป็นแอร์สามโซนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่มาดูด้านหลัง ไฟท้ายก็ดูดีไซน์ ดีไซน์แบบลงตัวนะ เป็น Innova Zenix Hybrid ใช้ชื่อ Innova Zenix Hybrid ต่างประเทศในเวอร์ชันต่างๆ ก็จะมีอีกหลายชื่อ ทั้งกีจังเอยในเวอร์ชันอินโดนีเซียก็เคยใช้เป็นกีจังอยู่นะครับ เป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้า ทีนี้ไม่แน่ใจเรื่องออปชันว่าเปิดเปิดเปิดด้วยเสียงเนี่ยมาด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็มันมีปรับเบาะอ่าแบบเป็นแฟลตจริงๆนะอ่าดีเลยนะครับ ไม่ใช่เบาะห้อยละอ่าถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำมาพัฒนามาได้ดีเลย ตัวแรกๆเวอร์ชัน Gen หนึ่ง Gen สอง ที่เข้ามาขายเมืองไทยเนี่ยเป็นเบาะแขวนนะ เป็นเบาะแขวนเบาะแปะแขวนอย่างนี้ แต่ว่าพอมาเป็นตัวใหม่เนี่ย เป็นเบาะพับลงมาแล้ว แล้วแบบพับแบบแฟลตด้วย เพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะเลยนะ ขอชมเชยเลย ขอชมเชยจากในตัวของตัวที่ผ่านมานะครับว่ามีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอ่ะมาในเรื่องของเบาะคนขับด้านหน้านะ มาตรวัดอ่ะเนี่ยมาตรวัดบอกรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนเลยนะทั้งในเรื่องของด้าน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 ซ้ายสุดก็จะเป็น บอกบอกเรื่องของการชาร์จ power เนาะแล้วก็วัดความเร็ว บอกเรื่องของน้ำมันความร้อน มีชาร์จกลับด้วย Paddle Shift สำหรับชาร์จกลับนะ Regen ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ อี ซี วี ที นะครับ <coughs> แล้วก็ตรงกลางก็จะมีตัวรุ่นรุ่นแรกของ Innova เลยนะ ที่เป็น Parking Brake Auto Hold มี Drive Mode ด้วยนะอ่ะใครกดอ่าก็จะมี Drive Mode มี อี วี Mode นะครับ มี Traction Control จุดชาร์จทั้ง Type A แล้วก็ Type C โอ้ ครั้งนี้ให้จุดชาร์จมาเยอะเลย ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีเข้ามาก็เป็น Toyota Safety Sense มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้องรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ Dynamic Force สอง ลิตร พละกำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้านะ ในตัวของ เอช อี วี Hybrid แล้วก็ อัตราสิ้นเปลืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ล้อนี่ก็ทรงคุ้นตานะครับ ราฟโฟร์ ใช้ทรงใกล้เคียงกันกับล้อลายนี้นะ คือทรงเนี้ยจะเป็นทรงที่กึ่ง เอ็ม พี วี กึ่ง เอส ยู วี หรือว่าทาง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต่างประเทศเขาเรียกว่า เอส ยู วี Light ก็คือรถที่มีช่วงล่างสูง แล้วก็ พอเข้ามาในนั่งจริงๆอ่ะ เป็นรถที่แบบ นั่งนั่งสะดวกสบายกว่า นั่งสบายกว่าใน คือเข้ามานั่งสบายกว่ารถ เอส ยู วี อย่าง พูดตรงๆก็คือ Fortuner นั่งสบายกว่า ก็คือค่อนข้างที่จะสบายกว่า Fortuner นะ เข้าคือการเข้ามานั่งอ่ะสบายกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าด้วยด้วยพื้นที่ข้างล่างเนี่ย พื้นที่ที่ลงมาเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องขยับตัวมากนักนะ ก็เลยทำให้แบบไม่ต้องกระโดดเขย่งขึ้นมา เบาะนั่งสบายอ่ะแถวสอง สบายเลยนะครับ มีโอกาสจะเอามา ลอง นะว่า นั่งสบายยังไง แต่วันนี้อยู่กับรถช่วงสั้นๆ อยู่กับรถช่วงสั้นๆ ก็ รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวจะมาคุยจะมาอธิบายเพิ่มนะครับ เพราะว่า ได้อยู่กับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยกัน โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของในตัวของ เอ่อ เอช อี วี ที่เป็นในรุ่นของ พรีเมียมนะ อ่ะ มาครับ ตอนนี้เราอยู่ในรุ่น Smart นะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะ รุ่นรองท็อปเราจะเปิดให้ยนต์เครื่องเราจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูเลย อันดับแรกนะครับ เครื่องยนต์ที่ผมบอกตั้งแต่ตัวเมื่อกี้เนี่ย เครื่องยนต์ที่อยู่ใน เครื่องยนต์ที่อยู่ใน Innova Zenix บ้านเรามีบล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ไฮบริด สอง ลิตร Dynamic Force นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า แล้วก็ torque ประมาณ สองร้อย ต้นๆ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์แบบเกียร์ อี ซี วี ที อ่า เกียร์ อี ซี วี ที นะครับ ก็ ดู layout การวางเครื่องยนต์ก็ ดูโล่งๆนะครับ โล่งๆ โล่งเลยอะ โล่งแต่ว่าก็ก็เต็มๆอยู่นะ เครื่องยนต์ดูแล้วเนี่ย เต็มๆ วางมาเต็มๆ ตรงนี้ก็จะเป็นดัก เป็นกรองอากาศ เป็นดักเข้าเครื่องยนต์ นะ ก็ ถือว่าเป็น ถ้าดูแล้วเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ อ่า เรียกว่า maintenance ง่ายนะ จริงๆอ่ะ ถ้าหน้าเตี้ยกว่านี้จะดูดีนะ แล้วก็ ความแตกต่างระหว่างในตัวนี้นะ ในตัว ตัว Smart นะครับ ก็คือ ภายในนะเปิดขึ้นมาปุ๊บ อ่ะภายในอันดับแรกครับเข้ามาแล้วเนี่ยที่สิ่งที่ต่างกันเลยนะก็คือ แถวสองไม่มีดันน่องนะไม่มีดันน่องไฟฟ้านะครับ แต่ว่า จุดนี้ยังมีอยู่จุดเรียกว่าเบาะ โต๊ะกลางยังมีอยู่นะครับ แล้วก็แอร์ก็ยังเป็นแอร์แยกโซนอยู่ถือว่าตัวนี้คุ้มค่า บอกเลยนะครับใครจะซื้อตัวเริ่มต้นก็คุ้มค่าไม่แพ้กันเพราะว่า แค่ตัวเริ่มต้นก็มีเรื่องของ เรื่องของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เหมือนกันนะ มีมีกล้องรอบคันมาแล้วนะ อ่าไม่ประทานอภัยแก้ไข กล้องด้านหน้าเรื่องของ อ่าระบบเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะ แล้วก็แต่ไม่มีกล้องรอบคันนะอ่าตัดกล้องรอบคันออกนะครับ สร้างคือสร้างความแตกต่างให้กับตัวท็อปกับตัวรองท็อปอยู่พอสมควรตัว มีสองรุ่นอ่ะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีสองรุ่นนะครับ รุ่น Smart และรุ่น Premium อ่ะเนี่ยแค่รุ่น Smart คุณก็จะได้ฝา ฝาเปิดปิดออโต้แล้วนะคุ้มละผมคิดว่าคุ้มแล้วนะ เนี่ย ตัวเริ่มต้นตัว Smart ได้ฝาเปิดปิดไฟฟ้าแล้ว โอ้ไม่ธรรมดานะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะ กันกระแทกกันของกระแทกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวหาข้อมูลมานะครับ แปะไว้ก่อนถ้ามีโอกาสยืมมาทดสอบนะ จะนำมาบอกกัน ราคาคิดว่าอยู่ราคาล้านต้นๆนะ คิดว่าอยู่ล้านต้นๆ สำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับทีมงาน InfoLife ขอขอบคุณ Toyota Motor ประเทศไทยที่เชิญทีมงานเข้าร่วมรีวิวในครั้งนี้ครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามให้ทาง YouTube Fanpage Facebook ของทาง InfoLife